สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่24และไพ่ Oracle นะ วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขาจะได้เป็นอะไรกันนะคะ อิทธิพลไพ่นับจากนี้ไปไม่เกิน 3 เดือนนะ บางสิ่งบางอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่สามารถดูได้เป็น timeless ก็คือเวลาที่คุณมาดูเมื่อไหร่ก็นับจากนั้นไปอีก 3 เดือนประมาณนี้นะคะ สุดท้ายคุณและเขาจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอดูพลังงานของผู้ที่เข้ามาชม random ในครั้งนี้ว่าคุณคือใครนะคะ ชาวธาตุดินมังกรกันย์พฤษภชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎได้นะคะ ตัวคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดแล้วก็สงบนิ่งมากนะ สงบนิ่ง แต่ในความสงบนิ่งนั่นไม่ใช่ว่าไม่รู้ ไม่ใส่ใจ ไม่สนใจ แต่ในความนิ่งนั้นน่ะในใจอ่ะคิดอะไรไว้หลายอย่าง เพียงแต่เป็นคนที่จะใช้ความนิ่งเงียบ จะไม่ใช้ความโวยวายหรืออะไรก็แล้วแต่สยบทุกความเคลื่อนไหวนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาตัวคุณอะได้เจอกับบรรยากาศทั้งหม่นหมอง ทั้งอึดอัด ทั้งวังเวง ทั้งเหงา ทั้งเศร้ามาหมดแล้ว ต่อไปนี้ก็คืออะไรจะเข้ามารับได้หมดแล้ว มันไม่มีอะไรที่มันจะน่ากลัวมากไปกว่าเรื่องราวในอดีตที่เคยเจอมาแล้วนะคะ คุณทนอยู่กับตรงนั้นมานานมาก แล้วคุณก็ได้แต่ภาวนา เพียรภาวนาว่าเมื่อไหร่คุณจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ เวรกรรมเหล่านี้ เมื่อไหร่จะมีความสุขสักทีหนึ่ง ความสุขของคุณนั้นไม่มีอะไรมาก เรียบง่าย ขอให้มีงานทำ มีเงิน ดูแลครอบครัวได้ เหลือเก็บเหลือกินบ้าง อะไรประมาณนี้ แล้วก็ได้ไปทำบุญ มีเพื่อนดีๆไม่ต้องมากก็ได้ ขอให้จริงจังแล้วก็จริงใจ ไม่ชอบเลยเรื่องวุ่นวายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ และที่ชอบนั่นก็คือการเดินทาง คุณคิดว่าทุกการเดินทางมันคือกำไรชีวิต มันมีความสุขมาก เวลาคุณเดินทางไปไหน ขับรถไป คุณนั่งไปมีคนขับ คุณเห็นทุ่งหญ้าสีเขียว เห็นควาย เห็นกวาง มีเปล่าไม่รู้ คุณรู้สึกมันใช่เลย มันมีความสุขมากๆ มันรู้สึกชุ่มชื้น ประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ถึงขนาดนี้ อันนี้แพนแค่ทำให้เห็น ส่วนเขาคนนั้นเป็นใคร ชาวธาตุดินมังกรกันย์พฤษภนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ตัวเขานะคะ ตัวเขาเนี่ยอยู่ในช่วงที่ว่า อึดอัด หายใจไม่ออก รู้สึกโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรมากมาย ได้แต่ เฝ้าภาวนาอยากหลุดพ้นของคุณน่ะหลุดพ้นไปแล้ว แต่ของเขาอ่ะ กำลังเจออยู่ตอนนี้นะคะ เจอกับอะไรหลายอย่างมรสุมชีวิตน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คนโกง คนหักหลัง เพื่อนที่ไม่จริงใจ เรื่องที่ไปเจอลูกฟุกอะไรเงี้ย อะไรที่เกี่ยวกับการลงทุน ที่มันมีความเสี่ยงอย่างเงี้ยนะคะ เขาโดนอยู่นะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่าให้คุณฟังหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณเข้าใจว่าประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าตัวเขาอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบลงทุนมากๆลงทุนไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายหรืออะไรก็แล้วแต่เอาเงินต่อเงินอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าบทเรียนครั้งนี้น่าจะแสนสาหัสมากสำหรับเขานะ ระหว่างคุณกับเขามันคือความสัมพันธ์ที่คุยกันแบบเพื่อน แบบเพื่อนที่สนุกสนานน่ะแต่ตอนนี้ไม่สนุกสนานแล้ว คุณรู้สึกว่าเขาตึงเครียดกับชีวิต หน้าเขามีรอยหยักตรงหน้าผากเยอะมากจากแต่ก่อนเนี่ย จะลื่นเริงสนุกสนานไม่ต้องมีอะไรเครียดมากมาย สลับกันเนี่ยตอนนั้นคุณเครียดแต่เขาไม่เครียดแต่ตอนนี้ เขาอะโคตรเครียดเลยคุณหลุดพ้นแล้วไง ไปดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะที่ผ่านมาเป็นเช่นใด เคยจบไปหลายรอบแหละคุยกันไม่ได้ดั่งใจแยกย้ายไปคนละฝั่งเลย หายกันไปพอสมควรอ่ะหายตอมเลย เนี่ย The Hangman แต่มันยังเป็นสีเขียวอยู่แสดงว่าหายไม่ขาด <laughs> หายไม่ขาด ก็คือหายไปแค่ระยะหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่นี่ไง Tower Death and Rebirth ก็คือมันไม่จบหรอกแค่เพียงแต่เป็นแบบคุยกันแล้ว เหมือนกับไม่ลงล็อกไม่ลงตัวกันแล้วอย่าคุยดีกว่าเลิกเลิกเลิก ก็แยกย้ายกันไปเขาก็ไปในทิศทางของเขาคุณก็อยู่ในทิศทางของคุณแต่จริงๆอ่ะทั้งคู่อ่ะ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีใจให้กัน แต่ตัวคุณอ่ะมีความแตกต่างจากเขาค่อนข้างมากคุณ เป็นคนที่อดทนอ่ะอดทนหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตอ่ะอดทนมากกว่าเขาซะอีกนะ เพราะว่าตัวคุณอ่ะแม้จะเจ็บขนาดไหนอ่ะคุณก็ยังต้องไปต่อมันเป็นเพราะว่าตัวคุณคิดว่าถ้าคุณหยุดอยู่กับที่หรือปล่อยให้มันเจ็บแบบนั้นน่ะแผลมันก็จะลุลามเขาเรียกว่าไงลุกลามไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเดินไปดีกว่าเดินไปหา สิ่งใหม่ๆจะไม่อยู่ตรงนั้นนานๆรู้สึกมันไม่ใช่ตัวตน แล้วก็ไปคุณชอบฟันฝ่าอุปสรรคอะไม่ว่าจะเป็นอีกาอีแร้ง แม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตคุณรู้สึกว่า ไม่มีทางหรอก สิ่งพวกนี้ จะมาทำให้ฉันเนี่ยหยุดนิ่งกับการกลัว ความกลัวไม่ได้ช่วยอะไรได้ นอกจากการจะต้องเผชิญ แล้วคุณก็พัฒนาตัวตนมาเรื่อยๆ มีอุปสรรคตลอด ไม่ใช่ว่าไม่มี การคุยกับเขาอะนะคะ บางครั้งอะคุณกับเขาอะ คุยกันในใจ คุยกันแล้วรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง จูนติดบ้าง จูนไม่ติดบ้าง บางครั้งคุณรู้สึกว่าไม่อยากที่จะคุยแล้ว เพราะคุยไปเหมือนกับคุยคนเดียว ต้องหา topic ในการคุยแล้วก็ทักหาเขาเสมอๆเลย แต่เขาอะไม่ถนัดคุยไงเขาชอบถนัดส่งความรู้สึกให้กับคุณเนี่ย เป็นแบบเนี้ยนะคะ แล้วตอนเนี้ยตัวเขาน่ะ เขาคิดว่า คุณน่ะ ตอนเนี้ยมีพลังงานอุ้ยทำไมมันต่อเนื่องกัน คุณมีพลังงานที่มีความสุขเนี่ย และเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องได้รับความสุขนั้นน่ะจากคุณด้วยเห็นไหมคุณมีความสุขแล้วเขาก็พยายามจะเชื่อมโยงกับจากคุณเนี่ยไปข้างหน้า เพื่อหาหนทางที่ดีคล้ายๆกับคุณมันเหมือนเป็นภาพต่อเนื่องกันเลยนะเมื่อกี้เนี่ย แบ่งกันนะคะ แบ่งเหรียญกันไป แบ่งเหรียญกันไป เขามี1เหรียญคุณมี9เหรียญเนี่ยก็คือมันมีความเป็นคู่เกิดขึ้น หรือการที่จะมาเติมเต็ม แต่ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่เหม็นขี้หน้ากันอยู่ โดยเฉพาะคุณเหม็นขี้หน้าเขามากเลยแบบ เบื่อ คนอะไรไม่รู้อ่ะ คิดแต่เรื่องของตัวเองทุกวันทุกวันเลย แล้วก็อยู่กับตัวเองทุกวันทุกวัน มันจะเสียเวลาสักแค่ไหนถ้ามาคุยกับฉันหรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณก็มองว่า เขาอ่ะไม่ค่อยที่จะมีเวลาในการคุยให้กับคุณสักเท่าไหร่ แต่คุณก็ไม่อยากที่จะไปวุ่นวายในชีวิตเขามากมาย เพราะเริ่มรู้ว่าเขาเครียดเขามีปัญหา เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่นำปัญหานั้นไปให้เขาเครียดยิ่งขึ้น แต่ก่อนเขาคุยเยอะเข้าใจได้เขาไม่มีเรื่องเครียดไง จะให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม มองในมุมตัวเองมันไม่ได้ มันจะต้องมองในมุมเขาด้วยว่าเขาเปลี่ยนไปเป็นเพราะอะไร แล้วจริงๆเขาเปลี่ยนไปเพราะอะไร เขามีคนอื่นหรือเปล่า ไม่นะ เขายุ่งกับงานมากๆเลย 5ไม้เนี่ย ในแต่ละวันมีการวุ่นวายในการทำงานมากๆ แล้วเขาก็จะต้องมี passion กับมันให้มากด้วย เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ เขาจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ เพราะว่าการลงทุนของเขาก็ไม่โอเคใช่ไหม และถ้างานประจำไม่โอเคอีกทีนี้เสร็จเลยนะ คุณก็มองไปข้างหน้าว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากรู้จริงๆเลย อยากรู้จริงๆเลยว่า <laughs> มันจะไปจบกันในลักษณะแบบไหน คุณเหม่อมองท้องฟ้าทุกวัน เหม่อมองไปก็ไม่เห็นเจออะไรเลย เจอแต่ความว่างเปล่าแล้วก็เบื่อ เขาก็ไม่แตกต่างจากคุณน่ะ คุณมองขันแล้วคุณก็เบื่อ มองไปข้างหน้าคุณก็เบื่อ เขาก็เบื่อ จนกระทั่งไม่ได้ใส่ใจในตัวเองเลย ผมเผ้ารกรุงรัง ไม่ได้ดั่งใจทั้งคู่ เขาไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าเขาผิดพลาด และมันทำให้เขาต้องเสียเวลาในการจะต้องเก็บเงินใหม่อะไรใหม่เนี่ย เพราะจริงๆอะถ้าเขาไม่ผิดพลาดนะบอกได้เลยอะ10เหรียญน่ะ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ อยากมีความมั่นคงกับคุณ หรือบางคนอาจจะมีการวางแผนในด้านอนาคตกันแล้วด้วยซ้ำ และอยู่ๆก็เนี่ย เกิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องขึ้นมา มันก็เลยทำให้ทั้งคู่เสียใจแล้วก็มองกันไปคนละด้าน เขาก็มองถึงอนาคตเขาว่าไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดแบบไหน คุณก็มองไปอนาคตของคุณว่าจะไปสิ้นสุดแบบไหน ระหว่างความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่เขาก็ยังคงเลี้ยงแล้วก็ยังคงปลูกต้นรักนี้ไว้ เขายังไม่ได้ทิ้งเลยนะ แต่เขาใส่เสื้อดำเห็นไหม ใส่เสื้อดำก็คือความเศร้า ความทุกข์อมทุกข์ แต่เดี๋ยวเนี่ย มันจะขึ้นมาออกดอกออกผล นั่นแสดงว่าเขาเริ่มที่จะดีขึ้นแล้ว แต่ช่วงนี้ถ้าเข้าใจให้เขา มีความสบายใจมากกว่านี้คือเราอยู่ในที่ของเราก่อนใช่ไหม อยู่ในที่ของเราก่อน ให้เขาไปทำงานของเขา ให้เขาไปเคลียร์อะไรเขาให้เสร็จ เพราะจริงๆในใจเขาก็มีแค่เพียงคุณ และใจคุณก็มีเพียงแค่เขาอะต่อให้ทะเลาะกัน800หน ยังไงซะก็ต้องวนกลับมา เพราะว่า Wheel of Fortune ก็คือโชคชะตาคุณและเขาอะ มันคือพรหมลิขิต พรหมลิขิตเขาชักนำคุณกับเขามาเจอกัน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องนำคุณและเขากลับมาอยู่แล้วแหละ เพราะคุณสองคนอ่ะมันคือเนื้อคู่กัน The Lover มีใจที่ตรงกัน นะคะ แนวโน้มมันเป็นแบบนั้นนะ แต่ก็ต้องบอกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะ มันจะมีการหวนคืนกลับมา มาให้คุณได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เขาอ่ะ ไม่ได้ทำนะคะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้อยู่ในใจคืออะไร เขาอยากที่จะจริงจังกับคุณ หรือเขามีความรู้สึกว่า ถ้าอะไรดีขึ้นแล้วอ่ะดีไม่ดีอ่ะเขาอยากที่จะย้ายถิ่นฐานอ่ะ มาอยู่กับคุณด้วยก็ได้ มาทำงาน ในบ้านเกิดของคุณ หรือจังหวัดหรือประเทศของคุณ ในกรณีที่อยู่ห่างไกลกันนะ เออใช่ เขาวางแผนเอาไว้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าการเป็นรักระยะทางไกลแบบเนี้ยต่อให้ดีสักแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าไม่มีการฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียสละมาอยู่อ่ะ มันก็ยังไม่มีวันที่จะจูนกันติดหรอกแต่จูนยังไงอยู่ไกลกันคุยก็ไม่ค่อยได้คุย มันไม่ได้สานสัมพันธ์กันน่ะมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งเสียสละที่จะต้องย้ายถิ่นฐานมา มันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันเกิดขึ้นได้และกลายเป็นความรัก คิดว่ามันจะต้องเป็นเช่นนั้น ไม่เช่นนั้นน่ะคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันไม่โอเค และสิ่งที่คุณได้นั่นคือคุณเหงา คุณเศร้า แล้วคุณไม่ค่อยได้รู้เรื่องราวของเขาเลยนะคะ เขาอะรู้ทุกอย่างว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาควรจะต้องกระทำ แต่เขายังไม่ได้พูดยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายเนี่ยแต่เขามีการคิดแล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามันจะดีได้ นั่นคือเขาจะต้องทำอะไร ให้มันชัดเจนไม่อย่างนั้นคุณก็จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆใช้การ ส่งเซนส์ถึงกันแบบเนี้ย มันไม่โอเคสำหรับคุณเลยไง แล้วคุณก็เหนื่อย แล้วคุณก็มองว่าเขาคนนี้อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีคุณหรือเปล่าหรือในชีวิตเขามีแผนอะไรมากมายในระหว่างที่คุณรอคุณอาจจะเสียเวลาคุณคิดแบบนั้น ถ้าวันที่เขาพร้อม เขาอาจจะ ไม่ได้เลือกคุณหรืออะไรเนี่ยทำให้คุณจะต้องเสียโอกาสอะไรไปมากมาย เพราะฉะนั้น สุดท้ายความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นเช่นใด เดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้นนะถ้ามันเป็นแบบเนี้ย ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานเขาก็จะเริ่มมีหนทางที่ดีขึ้น การคุยกับคุณมันจะมีทิศทางที่ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณก็เป็นหนึ่งในใจเขาคุณไม่ใช่ตัวเลือกแน่นอนนะคะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะเสียใจกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเพราะคุณน่ะมีพลังงานของความเป็น The Empress The Empress ก็คือที่หนึ่งในใจเขาแต่ถ้าไม่ใช่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้จักวิธีการปกป้องใจของตัวคุณเองมาอยู่แล้วโดยตลอด แต่ยังไงอ่ะ เขาอ่ะจะต้องมา take action กับคุณแน่นอน ขอให้คุณออกมาจาก safe zone ได้นะคะ สร้างพลังงานให้มีความสุขสดชื่นบ้างนะคะ รื่นเริงบ้างอย่าได้ไปตึงเครียด พยายามทำพลังงานเราให้สดใสเป็นเหมือน The Sun น่ะ เพื่ออะไรอ่ะถ้าเขาเป็นคู่ของเราหรือเขาอ่ะได้รับพลังงานของเราอ่ะเขาจะเข้ามาหาเราได้เร็วมากขึ้น อย่าไปคิดอะไรมากมายนะคะยิ่งคิดมันจะทำให้เราเครียดแล้วก็กดดันตัวเราเองว่าถ้าเขาไม่มาเวลานั้นเวลานี้แสดงว่าเขาไม่รักฉันเขาไม่อะไรอย่าไป จำกัดในด้านระยะเวลาถ้ามันจะใช่เดี๋ยวเขาก็ทำเองแต่ถ้ายังไม่ใช่นั่นคือยังไม่ถึงเวลา การที่ยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่ว่าตัวเขาจะไม่ทำอะไรแต่บางครั้งมันมีเรื่องเกี่ยวกับ ระยะเวลา divine timing อะไรพวกนี้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ เขาอ่ะอยากจะวิ่งตามคุณซะใจจะขาดอยู่แล้วเห็นไหม มอเตอร์ไซค์ไปก่อนตัวซะอีกนะ ขอให้คุณมั่นใจเหอะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้สุดท้ายอ่ะ มันก็คือคนที่เป็น เขาเรียกไงคนที่มีความคุ้นเคยกัน ก็ได้กลับมารักกันไม่มีวันที่จะต้องจากไปไหนหรอกแต่ช่วงนี้เขามีปัญหาเราก็ต้องเข้าใจเขาแล้วก็พยายามส่งกำลังใจให้กับเขาถ้าจะดีนะคะ สุดท้ายคุณและเขาจะเป็นเช่นใดมาดูซิ นี่ไง let go of control issue ปล่อยไปตามสถานการณ์ก่อนนะคะ อย่าไปตึงเครียดมาก Chemistry คุณและเขาเคมีตรงกันนะคะ Engagement นี่ไงคบกันไปยาวๆ นานๆ เลยนะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป Honeymoon จะได้มีการโยกย้ายถิ่นฐาน ไม่คุณก็เขานั่นแหละ คนใดคนหนึ่งจะต้องเสียสละ รักระยะทางไกลมันถึงจะออก เขาเรียกว่าออกดอกออกผลได้ มีการพัฒนาได้ เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็เป็นเยี่ยงนั้น วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับแรนดอม ขอขอบคุณมากนะที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจไม่กดข้ามค่ะไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ดูโฆษณา แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เทียนหอมน้ำปรุงจัดจำหน่ายนะคะ ทุกคลิปดูได้ไม่มีวันหมดอายุเป็น timeless นะคะมีคลิป Facebook นะคะ คลิปเดียว แล้วก็ TikTok 2 ช่อง Winnie94 Tarot แพน Love Tarot ฝากช่อง YouTube นะคะ ข้างล่างนี้อีกช่องหนึ่งก็คือแพน66 Love Studio นะคะ เป็นคลินิกความรักนะคะ ในการขยายไพ่เสร็จก็ไปดูต่อข้างล่าง ก็จะคล้ายๆเป็นจิตวิทยาทางด้านความรักในการแก้ไขนะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อได้ แล้วก็อะไรอีกนะ ก็น่าจะประมาณนี้อ๋อมีสอนการเรียนไพ่ยิปซีตั้งแต่พื้นฐานจนกระทั่งอ่านประมาณเนี้ย แต่คุณจะต้องใช้ประสบการณ์นะ หลังจากที่เรียนไปแล้ว ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็ได้เองนะคะ เป็นการสื่อสารจากพลังงานไพ่กับเรานะคะศรัทธาปาฏิหาริย์เกิด ฝากอีกนิดนึงนะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะเจดีย์มหาเจดีย์นาคนิมิตของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะคะ ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้ว ที่เป็นพระอาจารย์หลวงพ่อที่แพนเรียนมากับท่านนะคะครูสมาธิอะนะก็ไปสานต่อเจตนารมณ์ของท่านนะคะ ให้เสร็จ แล้วก็ช่วงนี้ก็ไปที่หน้า เขาเรียกว่าชุมชน แพนจะแปะรายละเอียดเอาไว้ จะมีเลขบัญชีนะคะ ก็ร่วมกันทำบุญได้นะคะทำไปเรื่อยๆ ยังไม่มีจำกัดนะคะ เดี๋ยวช่วงออกพรรษาก็จะมีพิธีนะคะ ส่งมอบอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ก็ทยอยส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อไปเขาเรียกว่าซื้อวัสดุนะคะแล้วพอออกพรรษาทีนี้ก็จะมีการทำพิธีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้เห็นความคืบหน้านะของพระมหาเจดีย์นาคนิมิต ก็คือที่พระอาจารย์หลวงพ่อเขียนในหนังสือมุตโตไทยไง นาคนิมิตร จังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุข สดชื่น อยู่กับปัจจุบัน สุขภาพแข็งแรงนะคะ เจริญทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย